วันนี้นะคะจุ๋มพามาดูที่นึ่งขวดนมค่ะ มันจะมีตะกรันเกาะอยู่แบบหนามากค่ะ เป็นหินปูน เป็นน้ำที่แบบเกาะแน่นหนามาก วันนี้จะมาลองดูนะคะว่าวีคลีนจะเอาอยู่หรือเปล่า ปั๊มไปหนึ่งปั๊มค่ะ ปั๊มวีคลีนหนึ่งปั๊ม แล้วก็ใช้สกอตไบรท์นะคะ ถู ค่อยๆถูนะคะ ใช้เวลาสักประมาณ2นาทีค่ะ 2-5 นาที แต่ไม่ถึง 5 ค่ะ ขัดไปเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าออกหมดจดเลยค่ะ ใสแจ๋วเหมือนใหม่เลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวีคลีนจะเอาอยู่ แม่ๆที่สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ วีคลีนเอาอยู่ค่ะ